ม่อน ม่อนมี่ สวัสดีดิเร็วสวัสดี อีกข้าง อีกข้าง เอง สวัสดีทีสวัสดี อีกข้างดิ มาอีกข้างเร็วม่อนอีกข้าง อืม
งานที่ต่างจากไทยนะฮะ ครับ นอกจากนี้ในพื้นที่จุดยุทธศาสตร์สำคัญในอำเภอในจังหวัดศรีสะเกษคือถ้ามองจากเมื่อก่อนก็จะเป็นพื้นที่ที่มีชาวบ้านอยู่ตอนนี้ให้ทหารมาอยู่แล้วมาประจำการแทน แล้วถัดจากจุดนี้ไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรบริเวณช่องปากเข้านะครับตรงนั้นก็จะเป็นต้นไม้เยอะหน่อยแต่สูงหน่อยก็เดี๋ยวสูงไปก็จะมีสแลนสีเขียวนะครับแล้วก็เจอรถถังครับในตอนนี้เคลื่อนเข้ามาแล้วนะครับแล้วปลายกระบอกปืนใหญ่ก็หันมาทางฝั่งไทยและพร้อมจะยิงเข้ามาเหมือนกันนะครับว่าอันนี้ก็เลยเหมือนกับว่าเอ๊ะ เพิ่งย้ายมาเคลื่อนมาหรือเปล่านะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข้อตกลงว่าจะมีการถอนอาวุธหนักรถถัง แต่ก็ก็เข้าใจได้เพราะบ้านเราก็บอกไม่มีแล้วข้อตกลงนั้น